สวัสดีครับ CaptainCards นะครับ ผมปิ้นนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวเหงาๆนะครับ เพราะว่าพีเอสอยู่หลังกล้องนะครับ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาเป็นคลิป battle กันนะครับ เราไปเห็น decklist ของคุณชินทาโร่มาอิโต้นะครับ ก็ไปดูกันว่าเขาไปเจอกับ deck อะไรนะครับ ไปรอรับชมกันได้เลย
โอเคครับมาเรามาเริ่มเริ่มก่อนเริ่มหลังกันเหมือนเดิม
ได้เลยครับ
คุณทอยบ้างผมเลือกบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
อ่าเดี๋ยวเป็นแบบรอบที่แล้ว <laughs> เอาเลย
<laughs> เอาคู่
เอาคู่
ออกคู่ ผมขอเริ่มก่อนครับผม
ได้ครับ
เริ่มก่อนอีกแล้ว มา
เริ่ม battle
คิวว่าวา
ฮัปปี้นาร์วีครับ
โอ้โหเขาเดินจั่วการ์ดครับผม อุ้ยจั่วได้ <laughs> จั่วครับผมบัตร battle วี ทีครับผมใช้ได้แค่เฉพาะ turn แรกของผมเท่านั้น
ครับ
นำ Pokemon พื้นฐานมากสุดสองใบลงมาที่ bench ครับ
ครับผม
เอาเป็นเรเดียนเก็กโกกะกับยาเรลูตันครับผม
ครับ
จากนั้นใช้ความสามารถของเรเดียนเก็กโกกะครับผม ทิ้ง Energy พื้นฐานหนึ่งใบ ผมจั่วสองครับผม
ครับ
ปุ๊บมือหนึ่งจั่วสองผมจั่วได้วีทีไป เฮ้ยแข็งแกร่งจริงๆจริงๆ
เก่งจริงว่ะ
<laughs> เอาเป็นคิวมากับอุอุครับผม
ครับผมฟูแล้ว
อ่า ฟูแล้วครับผมจั่วเวอร์จริง จากนั้นผมใช้ความสามารถของคิววาครับผมผมไม่ได้พูดนาน
ครับ
คัดสรรบุปผาครับผม เปิด top deck สองใบ เลือกหนึ่งใบไป Lost Zone อีกใบขึ้นมือครับผม
ครับ
เอากระจกหกด้านมิลาดเกต
มิลาดเกต
อ่า Lost Zone วางไว้นี่นะอ่าจากนั้นผมเสียบ Energy ให้กับคิววาครับผม
ครับ
Energy ไฟ
จีไฟอีกแล้ว
อ่าแล้วก็ถอด Retreat เลยครับ
ครับ
เอาคิววาอีกตัวหนึ่งขึ้นไปครับผม
ครับผม
ใช้ความสามารถคัดสรรบุปผาอีกรอบหนึ่งครับ เปิด top deck สองใบ
ครับผม
เอาอาโคมาไป Lost Zone ครับผม
เฮ้ย ล้อลาโคม่าเลยเหรอ
ใบนี้ขึ้นมือครับผมจากนั้นผมจบ turn ก่อนเลยครับ
เข้าเธอผมจนหนึ่งปึ๊บ
โอ้ยลืมฝากของ
ใช้ควิกบอลครับ ทิ้งเป็นเชเวอรี่
เชวาดี้
ควิกบอลก็คือทิ้งมือหนึ่งใบครับค้นหา Pokemon พื้นฐานหนึ่งตัว เสิร์ฟเป็นฮัปปี้นัทวี ลงเรดินเกโคกะครับ
อ่าเหมือนกันเลยปั่นใจปะ
ใช้ความสามารถครับ การที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบจะสอง
ครับผม
ฟึบฟึบโอ้โห มือ จากนั้นผมใช้เชเวอรี่ครับ เชเวอรี่บอกว่าผมจะจั่วสามแล้วก็ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามส่ง bench ให้เหลือสามตัว
ขอเลือกเป็นคิววาครับผม
ครับ แล้วผมจั่วสามใบ ติดเป็น Double Turbo Energy ครับ
ครับผม
แล้วก็ โจมตีเลยใช้ท่า Happy Bomber ครับถ้าโจมตีบอกว่าใช้หนึ่งพลังงานขาว
ครับผม อืม
พลังงานถ้าถ้าโจมตีเนี้ย damage จะสิบ damage บวกตามจำนวนพลังงานที่อยู่บนตัวเอง
ครับผม
ถ้าตอนนี้ผมมีสอง
อ๋อนี่นับเป็นสอง
อ่าสิบบวกสามสิบคูณอ่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นหกสิบ
อ่า
บวกสิบเป็นเจ็ดสิบแต่ว่าตัว
ครับผม
Double Turbo จะลบยี่สิบเท่ากับเป็นห้าสิบ
ขาจะเหลือ
damage
ห้าสิบเมตรครับผม
แล้วก็ความสามารถบอกว่าหลังจากผมทำ damage แล้วอ่ะ
ครับผม
ผมเอาพลังงานในหลุมมากสุดสามใบมาติดให้ตัวเองได้
ครับผม
ผมมีใบเดียวผมก็มาติด
อ่า โอเคครับผมโอเค
อย่างนี้ จบเลยครับ
ไม่ตายเข้าเทิร์นจั่วการ์ดครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย เรียกว่าสามารถคัดสรรบุปผาก่อนเลยครับผม
ครับ
เปิดสองใบ มุกเชือกออกความสามารถมันทำอะไรได้นะเยอะเป็นนะ
เชือก ความสามารถมันบอกว่ารักษาหายเองครับ ทุกครั้งที่เราติดพลังงานจากมือจะลบสถานะผิดปกติ
อ๋อมันใช้การทดลองของอาโคม่าครับผม
ครับผม
อ่าเปิด top deck ห้าใบ เลือกสามใบขึ้นมือครับผมที่เหลือไป Lost Zone
ครับ
สามสองห้า
สามสองหกหรือเปล่า ตกคณิตศาสตร์นะเราอะ
อ่าครับผมผม Lost เป็นควิกบอลกับเนลแลนวีครับผมอ่าเป็นนี่ก็เป็น
ครับไม่ไม่ใช้เนวแลนวีด้วย
อ่าเป็นห้าใบแล้วที่เหลืออีกสามใบขึ้นมือ
ครับอันนี้คืออูอูสามารถโจมตีได้
ใช่แล้วงั้นผมลงคิววาจากมืออีกหนึ่งตัวครับผม
ครับ
นั้นใช้ตะข่ายจับคืนครับผมยก Pokemon หนึ่งตัวขึ้นมือแล้วก็ข้างหน้าว่างปุ๊บผมก็เลยเอาคิววาอีกตัวขึ้นไปครับ
ได้เลยครับ ครับ
ใช้คัดสรรบุปผาอีกรอบหนึ่งครับผมเปิดสองใบ
ดีสุดๆโอ้ยหกใบแล้วแป๊บเดียวเอง
ปุ๊บ จี้ไฟฟ้าออกครับผม อ่าหกใบแล้วครับผม
ไวอะไรขนาดนั้น
ผมใช้ เฮฟวี่บอลแห่งฮิซุยก่อนเลยครับผม
ครับ
อ่าเปิดไพ่ทั้งหมดขึ้นมาดูครับผมสามารถนำ Pokemon พื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับโอเค <laughs> ไม่มีครับ ผมลงคิววาอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
อ่าจากนั้นผมใช้ตะข่ายจับคืนอีกรอบนึงครับผมนำคิววาขึ้นมือครับผมวางแล้วขึ้นไป
ครับ
ท่าเดิมๆใช้เลยครับผมคัดสรรบุปผา
ครับผม
สองใบ move Recycle Energy ออกไปครับเอาใบนี้ขึ้นมือ
<laughs> โอเคครับ
ผมติด ลูกโป่งให้กับคิววาด้านหน้าเลยครับผม
ครับ
อ่าจากนั้นผม retreat ครับหนีลงมาเอาอุอุขึ้นไปครับผม
ครับผม ครับผม
จากนั้นผมโจมตีเลยครับด้วยท่าแกล้งพ่นไม่รู้ไม่ชี้ครับผมด้วยความสามารถตัดเตรียมจาก Lost Zone ครับทำให้เมื่อผมมี Lost Zone สี่ใบขึ้นไปพลังงานที่ใช้สำหรับท่าโจมตีนี้จะไม่จำเป็นต้องใช้ครับผมก็คือใช้ฟรีเลย
ใช่ครับหนึ่งร้อยสิบ damage
อ่าแล้วก็ผ่านเลยครับ
เข้า turn ผมจั่วหนึ่งใบ ผมใช้ผ้าเชียร์แก๊งเยียวครับ
ครับผม
ใบนี้บอกว่าผมจะฟื้นฟู เอช พี อะครับ ของ Active ทั้งสองฝ่ายคนละห้าสิบ
อ๋อผมได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมติดลบไปแล้วให้ร้อยห้าสิบด้วย
ไม่ไม่ ไม่ครับ ผมใช้ผ้าเยียวแก๊งผ้าเชียร์แก๊งเยียวอีกใบครับ
อย่างคุณ
เท่ากับผมฮิวไปหนึ่งร้อย damage แล้ว ได้ความสามารถครับการที่ซ่อนอยู่ของลีเดนเกนโคกะทิ้งพลังงานจั่วสอง
ครับผม
ปิ๊งปิ๊งใช้ ความตั้งมั่นของฮิกานะครับ ถ้าผมจะใช้ไปนี้ผมต้องทิ้งการ์ดบนมือสองใบ
อ่า
เป็นคอส จากนั้นผมจะจั่วเท่ากับ Pokemon บนสนามอีกฝ่าย
ครับผม
มีสี่ตัว ถ้าผมจั่วสี่ใบ
อ๋อไม่ไม่สัตว์จารเลยครับ
สอง ไม่เอา
ไม่โลภเลยครับคุณนะ
ใช่ จั่วสี่ใบ ติดทางหิมะสู่ยอดเขาครับ
โอ้โห
จากนั้นผมติด
ติด
Energy Powerful ครับ
ครับผม
โจมตีเลยครับ
อ่า
Happy Bomber
ครับผม
ก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ สิบสอง บวกสิบ เป็น สิบสาม
อ่าครับผม
สิบสาม ลบยี่ เหลือหนึ่งร้อยสิบ
เป็นสิบเอ็ด อ่า
แล้วก็บวกอีก ยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับผม
เหมือนเดิม
อ๋อนี่มันบวกยี่สิบ damage
ใช่ครับ ใช่ มันจะบวกให้ Pokemon ขาว ยี่สิบ damage
โอเคครับผมก็คือเป็นร้อยสามสิบ damage
ก็หนึ่งร้อยสามสิบ damage
ครับผมโอ้โหหมดสภาพครับผม
ครับ แล้วก็ทำ damage เสร็จผมก็ดูดพลังงานมาติด
อ่าโอ้แรงจัดเลย
ใช่ครับ ผมได้หนึ่งไพ่
ผมเลือกเอาคิววาขึ้นไปครับผม
ครับ
เข้าเดินจั่วการ์ดครับ ผมใช้ความสามารถของคิววาครับผมคัดสรรภูผาอีกรอบหนึ่งครับจุ๊บจุ๊บ
ครับ
ร้อนลูกโป่งไปเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นแปดใบ
แปด ครับ
โอ้โหผมว่าวางสักไกลเลยนะวางพวกมา
ใช่
ผมลง เลชิแลมครับผมจากคนมือ
แย่แล้ว
อ่าจากนั้นผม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  ใช้ คิบานะครับผมอ่าบอกว่าใน
ครับ
turn ที่แล้วของผมนะครับผมถ้าสมมติผมมีไม่ใช่สมมติเลยถ้าผมมีตัวที่ถูก เค โอ ไปครับผม
ครับ
ผมสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้
ครับ
ผมสามารถเอา Energy จากในกองทิ้งครับผมหนึ่งใบมาแปะให้กับ Pokemon ของผมได้ครับแล้วก็ search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมืออ่าผมขอ
ได้ครับ
search ก่อนจู้
ได้ครับ
อ่าผมขอ search เป็นใบนี้นะครับผม
ครับ
ใบนี้นะครับ
ครับ
จากนั้นใช้ความสามารถชาวบัญญาลิงของยาเรดูตันครับผมผมสามารถสลับ
ครับผม
top deck กับมือผมได้หนึ่งใบผมเอาใบนี้กลับเข้าไปแล้วจั่วหนึ่งขึ้นมาครับตัวนี้กลับไปครับผมจากนั้นเสียบ Energy จากบนมือครับผมเป็น Energy ไฟฟ้าครับผม
ครับผม
จากนั้นใช้ Mirage Gate ครับผม search ถ้าผมมี Lost Zone เจ็ดใบขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ผมแปะละสามารถเอา Energy พื้นฐานสีไม่ซ้ำกันมาแปะให้กับ Pokemon บนสนามตามใจชอบได้เลย
ได้เลยครับ
ดังนั้นผม retreat เลยครับผมเอาเรชีแลมขึ้นไปครับอ่างงอะดิอยู่ๆเจอตัวเนี้ย <laughs> ดังนั้นโจมตีเลยครับผม Amazing Blade ครับผมทำสองร้อยเจ็ดสิบ damage ใส่ฝ่ายครับผมและ Pokemon ตัวนี้จะเจ็บด้วยหกสิบ damage
เออ แรงจังเลย
อืมแรงจัดๆเลย
เค โอ ครับ
ครับผม take สองไพ่
ผมเอา Radiant เกโคกะขึ้นไป ก็เธอผมจนหนึ่งใบ ผมติด Capture Energy ให้ Happy Nut V ตัวหลังครับ Capture Energy บอกว่าติดให้ Pokemon หนึ่งตัวครับ แล้วก็ผม search Pokemon พื้นฐานหนึ่งตัว มาวางบน bench ได้เลย ก็ search เป็น Happy Nut V จากนั้นผมใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์เลยครับ
ครับผม
ทิ้งหมดเลย ห้าใบ
โอ้
ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดและจั่วเจ็ดใบครับ ติดผ้าคลุมยอดคนให้ Happy Nut V ครับ
โอ้โห เลือดจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อย จากนั้นผมจบเธอเลย
จบเลย
ใช่แล้ว
<laughs> คุณโดนผมแล้วเพราะเธอจั่วการ์ดครับผม ใช้เชือกหลบหนีครับผมอ่า
เชือกหลบหนีเหรออ่า
แอ ใช่ครับผมคุณก็สลับโปเกมอนของคุณขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้แล้วผมก็สลับตาม
ได้ ผมให้ไป
อ่าผมสลับด้วยผมเอาคิวาวาขึ้นไป
ได้ครับ
อ่าจากนั้นผมใช้ความสามารถของยาเรรูตันครับผมชาวปัญญาลิงผมสลับ top deck หนึ่งใบครับผมจุ๊บ
ครับ
จุ๊บขึ้นไป แปะให้จากนั้นผมใช้ความสามารถของคิวาวาต่อเลยครับผมคัดสรรบุปผาเปิดสองใบครับผมเลือกหนึ่งใบขึ้นมือโอ้
ครับผม
นี่ครับผมผมเอา วี ไอ พี ขึ้นไปครับผม
ครับ
ผมใช้การทดลองของอาโคม่าครับผม
ครับ
อีกใบหนึ่ง deck จะหมดแล้วเปิดห้าใบครับผม ผมสองใบนี้ครับผมอ่าผมเป็น
ครับ
สิบเอ็ดใบแล้ว
ครับ
อ่า
มือเยอะจังอะ
เยอะจริงดีที่เลยครับนี่
ครับผม
เอาเลชิแลมขึ้นไปครับผม
ครับ
โอ้ตายเฉย <laughs> นี่แหละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ความเทต้าตีเลยครับผม Amazing Blade ครับผมสองร้อยเจ็ดสิบ damage ครับผมแล้วผมเจ็บด้วย
ครับ
หกสิบ ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบครับเอ้ยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมก็น็อกคู่ครับผม
ไม่เท่ากัน ก็ โอเคครับ
ตายคู่ตายด้วยเออ
ผมน็อกด้วย แต่เขาคุ้มกว่าเขาได้สองไพ่
ใช่ผมได้สองไพ่ผมหยิบผม take สองไพ่ก่อนครับผม
ครับแล้วก็ผมเทคไพ่หนึ่ง
อ่าผมเอายาเลตังขึ้นไปครับผม
ครับเข้าไทยผมจุดหนึ่งผมติด Double Turbo Energy ครับให้ฮัปปี้นาร์ครับ ตอนนี้ผมตีเท่าไหร่อ่ะ สามหกเก้า สิบแปดสิบเฮ้ยผมตีอะไรยูตันไม่ตายด้วยนะ แมรี่ครับ
แมรี่อย่างนั้นเหรอครับ คุณทำร้ายผมมาก มือผมเป็นอย่างนี้สับเลยไหมครับตัดเลยไหม
สับ สับเลยครับเข้าไปเลยครับ
โอ้โห ผมดูผมจำก่อนมีอะไรมั่ง
ผมจั่วห้า
โอ้โหของที่ผมอยากได้เยอะเลย
ตะข่ายจับคืนครับ
โอ้โห
เอาเรเดียนโคกะขึ้นมา เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวก่อนคุณจะยืนคนเดียวผมอยู่คุณโดนโอ้โหมือ
โจมตีเลยครับอันนี้มันจะเป็น
ครับผม
สามหกเก้าสิบลบยี่สิบเป็นแปดสิบ
แปดสิบโอ้ผมก็ยังไม่ตาย
ใช่ครับไม่ตายครับ จากนั้นผมติดพลังงานสามใบ มา ผ่านแล้วครับ
พลังงานอะไรมั้งครับนั่นน่ะ
ก็จะเป็น power หนึ่ง double turbo สองแล้วก็ lucky energy หนึ่งใบ capture energy หนึ่งใบ
โอ้ โอ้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  คนคนนี้ คนนี้ทำอะไรได้ครับเนี่ย
lucky energy บอกว่าตัวที่แปะอยู่จะได้พลังงานหนึ่งขาวครับแล้วก็ถ้าโดน
ครับผม
damage จากท่าตีฝ่ายผมได้จั่วหนึ่งใบ้
โอ
วางไว้อย่างนี้เท่
เพราะเดิมผมจั่วการ์ดครับผมชวบใช้ความสามารถของยาเลรูตันครับผมชาวปัญญาลิง
ครับผม
สลับหน่อยจิ้ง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  จากนั้นผมใช้รถเข็นสับเปลี่ยนครับผม
ครับ
อ่าสลับยาเลรูตันกับคิวาวาขึ้นไปครับ
ครับผม
อ่าและตัวที่ผมสลับลงมาจะได้ฟื้นฟู เอช พี สามสิบ damage อื
โคตรเก่งสามสิบเลยเหรอ
ม อ่าคุณยอมไม่ยอมตีมันตายเอง
เพราะมันตีไม่ตายอ่ะมันตีได้แค่นี้อ่ะ
จากนั้นใช้ความสามารถของคิวาวาครับผมคัดสรรบุปผาเปิดสองใบจุ๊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 บ มุกมานาฟี่ครับผม
ครับผม
สิบสองใบแล้วครับขี้เกียจนับแล้วเนี่ยลงคิววาอีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
ผมก็ไปต่อครับผมรีทีสครับเอาคิววาตัวนี้ขึ้นไป คัดสรรบุพายอีกรอบนึงครับผมเปิดหน่อยจึ๊กๆผมมูฟตะข่ายจับคืนไหมครับผมโหเกินเต่าผมแล้วผมไม่นับแล้วอ๋อมีมีเหรอมีเหรอครับผมมีเหรอ
อ่าผมมีผมมีผมมี ผมมีฮะ มุตะข่าย
โหเมลี่ของคุณมันร้ายกาจมาก ผ่านแล้วครับ
เอ้าก็เธอผมจั่ว เฮ้ยนี่ผมก็ได้เปรียบแล้วอะดิ ผมใช้ฮิกานะครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ จั่วตาม Pokemon บนสนามอีกฝ่าย
โอเคครับผม
ก็คือจั่วสี่ใบ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ ผมติดอันนี้อีกใบได้ไหมจะได้เลือดบวกห้าสิบ
เกินเกินเกินพอแล้วพอแล้ว
อ่าไม่ได้ ติด power energy
โอ้
ให้ Happy Nat ครับ
แค่นี้ไม่พอเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับโจมตีเลยครับ Happy Bomber ครับเออสา
ครับ ผม โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามยี่สี่
อ่าครับผม
ยี่สี่บวกสิบเป็นยี่ห้า
อ่ายี่ห้าลบไปอีกเท่าไหร่ครับผม
ยี่ห้ายี่ห้าลบลบตัดตัดกันไปก็คือสองร้อยห้าสิบ damage
โอเคผมน็อกตั้งแต่ไอ้ร้อยแรกแล้วครับ
แล้วผมก็พลังงานสองใบมาแปะ
โอ้โห
หนึ่งไพรส์
นำคิววางกันไปครับผม
ครับผม
เขาจะจั่วการ์ดครับผม
นี่แหละ
ผมใช้ความสามารถของยาเลโดตันอีกรอบครับ
คุ้มนะครับตัวนั้นไม่ตายให้ดี
ชาวนาลิงครับผมนี่แปะคนเนี้ยโจคนเนี้ย ฮึบโอ้โห ใช้กล้วยวางครับผมคำสั่งบุพา
นี่กำลังจะใกล้ไปถึงที่แมรี่ลงไปแล้วนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมมุกบอสขึ้นไปครับผม
เอ้ยคำสั่งบอสเลยนะ
ใช่คำสั่งบอสอะไรน้อง จุ๊บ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  จากนั้นผมขอใช้ ควิกบอลแบบหล่อๆครับผม
เออ
อ่าทิ้งยามิรามิลงไปเลยครับผม
ไม่ใช้หน่อยเหรอ
อืม search Pokemon หนึ่งตัวมามาขึ้นมือครับผม
ครับ
ผมขอ search เป็น
เอ
เมตามอน
อเมตามอน
คุณโดนผมเล่นแล้วไม่ต้องตัดหรอครับผม ผมลงเมตามอนลงมาที่ bench ครับผม
ครับผม
เสียบ Energy ไฟจากบนมือครับผม
ครับผม
จากนั้นใช้ คันเบ็ดธรรมดาครับผมเก็บ
เออ
Energy มากสุดสองใบกับ Pokemon พื้นฐานมากสุดสองใบครับผม
แย่แล้ว
ผมเก็บธาตุมืดกับธาตุไฟฟ้าครับผมเก็บไปชีแล้ว
แย่แล้วไม่ได้เก็บพอดี
เก็บอูอูอ่าเออนี่ครับผมยามิรามิเนี่ยเก็บ
เก็บเลยทีแรกก็ไม่ดีเดี๋ยวไม่มีใช้
<laughs> เก็บเส้นสี่ใบนี้ครับผมเป็นไฟฟ้าตามนี้นะครับผมอ่าเข้าไปเลย
ครับผม
จากนั้นผมขอใช้ Mirage Gate ครับผมอ่า
เออ
Energy สีไม่ซ้ำกันสองใบมาแปะเลยครับ
แย่แล้ว
นี่เลยครับสองใบนี้ที่มึงเก็บเข้าไปมาที่เมตามอน
เมตามอนนั่นมันทำอะไรได้ฮะสลับแปลงร่าง
ไม่ใช่ครับผมมันบอกว่าเอ่อเปลี่ยนร่างฉับพลันครับผม
ไม่ใช่
Pokemon นี้สามารถใช้ท่าต่อสู้ของ Pokemon พื้นฐานในตำแหน่งทิ้งการ์ดของเราได้ครับผมยกเว้น Pokemon ที่มีกฎก็คือพวก V พวกเก็กโคกางเงี้ยก๊อปไม่ได้ครับผมแต่ผมก๊อปเดชิแลมได้ รีทิตเลยครับโอ้คุณโดนผมแล้วคุณโดนผมเล่นแล้วเอาเมตามอนขึ้นไปครับ
สับก่อนสับก่อน
โอเคครับผม อันนี้ผมก็จะสามารถโจมตีสองร้อยเจ็ดสิบ damage ได้ครับนี่เลือดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ สามร้อยครับ เออ
ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไปครับผมแฮปปี้มาด
เออมันมีครบจังเลย
เอาไปเลยครับผมเมตามอนท่าโจมตีครับผมเปลี่ยนร่างฉับพลันครับความสามารถผมสามารถก๊อปเป็น stand มาครับ สองร้อยเจ็ดสิบ damage ครับผม Amazing Blade ครับผมไปสองร้อยเจ็ดสิบ damage ผมเจ็ดเองหกสิบด้วยนี่แน
สองร้อยเจ็ด่สิบบวกสามสิบ
บวกอีกสามสิบเป็นสามร้อยครับผม
เออ
เมตามอนไป
น็อกเอาท์
โอ้ผมรู้ว่าคุณเอา deck นี้มาจะแกล้งผมนี่ เอาเลยชิลไปกิน อ่านี่ครับผมนี่ก็เป็น deck Lost Bullet ครับผมอ่าที่เล่นกันเมื่อกี้ที่สู้กับแฮปปี้นาครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วบอกต้องต้องให้พูดเกริ่นก่อนดีกว่าครับความจริงก็คือแฮปปี้นาตอนนี้ก็คือเป็น deck ที่ดีมากสำหรับต่อกร deck Lost Bullet ครับผมเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่า
ถ้าเป็น deck ที่ให้เอาต้องพึ่งยามิรามิในการโปรยเม็ดอะครับผมโอ้แฮปปี้นาคือโอ้สบายใจครับผม
เบาเหมือนมดกัดอ่ะ
โปรยใครก็ไม่ได้โปรยเขาเขาฮิวทีเดียวเต็มหลอดครับผม
ใช่ครับ
ก็เลยแบบเขาเลยหยิบคนคนนี้คนนี้นิสัยไม่ดีก็เลยหยิบมาเล่นกับผมแต่พวกนี้ผมรู้ทันไงครับผมพอดีเมื่อเช้าผมดูงานแข่งออนไลน์ครับผมของชื่อรายการอะไรนะครับผม
<laughs> เอ่อ Late Night เป็นงานงานงานหลักของทางออนไลน์ฝรั่งครับ
อ่า ครับผมอันนี้ก็เป็น ไปเลื่อนๆเจอครับผมไอดอลของคุณปิ้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่าอีโต้ชินทาโร่ครับผมอ่าเขาก็มาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
deck หน้าตาแบบนี้เลยครับผมเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือมีเลชิแลมครับผมอ่าแล้วก็มีจี้ห้าสี rainbow
ใช่ครับ ใช่ครับ สีครับ ใช่ครับในในใน
อ่า
result ที่เขาแข่งอ่ะก็คือฮัปปี้นาเนี่ยชนะเกือบหมดเลยครับแพ้อันนี้แหละ
<laughs> มันต้องจะตกใจแหละครับผมเพราะว่าปกติที่เห็นเล่นกันมันจะเล่นเป็น Radiant ลิซาดอนนะครับผมซึ่งกว่าจะ
ลิซาดอนใช่ครับ
Radiant ลิซาดอนจะออกมาทำการโจมตีได้ก็สองไพ่แล้วมันไม่ทันการแล้วครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเลือกเป็นเลชิแลมแทนเพราะว่าออกมาตั้งแต่
ใช่ครับ
Lost เจ็ดใบก็คือช่วงประมาณ turn สอง turn สามก็สามารถเล่นได้แล้ว
ใช่ครับแล้วมันตีแรงมาก
เป็น deck ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ damage
ใช่ครับ
เข็มขัดสองใบทำให้ตีสามร้อยได้ครับผม
ใช่ครับฮาปินาสก็คือทีเดียวตายนั่นแหละครับ
คือตายเกือบทุกตัวเลยครับผมเอาจริงๆก็คือจะไม่ตายก็เฉพาะพวกวี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แม็ก อ่าแต่ว่าเรา
ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าคนเล่นฮาปินาสเนี่ยเขาเอาฮาปินาสมาเพื่อแก้
อ่าฮะ
ชินทาโร่ก็เลยบอกว่างั้นเราหยิบอันเนี้ยมาแก้อีกที
โอเคครับผม
เป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน
อ่า อันนี้ก็คือพอเราตีไปสามร้อยปุ๊บตายทุกตัวแต่ถ้า วีแม็กไม่ตายเรายามิรามิไปโปะได้อ่า
ใช่ครับ ซ้ำได้ ใช่
อ่าแล้วก็มี ไม่กลัวมิวมีโดราเปียน
ใช่
V อ่าของสามัญแล้วก็
ใช่ครับ ใช่
มิวที่จริงถ้าติดเข็มขัดแล้ว สามร้อยโดนกาล่าจิกุซากุมะลงมาแปะหนึ่งที
ก็ตายเหมือนกัน
ก็ตายนะครับผมถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดจี้ฟิวชั่นไว้ก็คือ
ใช่ ใช่ครับ
สิ้นชีพทันที
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ
อ่า ครับผมแล้วก็นี่ครับผมก็มี
ถ้าไม่ตาย
เมตามอนอ่า ก๊อปเรชิแลมได้
ใช่ครับ
อ่าก๊อปยามิรามิได้โอ้คือแบบโอ้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่เลย ใช่ครับ
คือแข็งแกร่งมากครับผมเป็นตัวเสริมว่าอาจจะเป็นบางเกมก็ต้องเป็นเรชิแลมสองสองตัวเป็นสามตัวบางเกมอยากได้รามิรามิเพิ่มก็นี่ครับผมได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นตัวที่แหวกไปสองทางได้ครับแข็งแกร่งครับผมแล้วก็ส่วน
ใช่ครับ
main deck ที่เหลือก็เป็นตามสภาพ Lost Bullet ทั่วไปครับผมก็เป็นซีกระจกซี
ใช่ครับ
วี เอฟ พี ซีโคม่า
สาม สามสาม
อ้าวสามไว้สามเลยเหรอครับผมโอ้แล้วผมจั่วต้นเกมทั้งสองใบ
ใช่ครับสามครับ
<laughs> ขี้โกงจ้าด
ใช่ครับก็คือมีแปลกๆออกมาก็คือมีคิบานะเพราะว่ามันทำให้ไอเนี้ยสามารถโจมตีได้ง่ายขึ้น
ครับผม ใช่ครับผมก็คืออันนี้ใช้ปุ๊บเสียบจี้เสิร์ชกระจก
แล้วก็ มี ใช่
มิลาสเกต
ใช่ครับ
เสียบเสียบต่อเลย
ก็มีอีกอันนึงก็คือไอ้น้ำตกแมกมาที่ใส่มาเพื่อเรชิแลมนั่นเอง
ครับผม ครับผมเลชิลัมแล้วก็กระจกอ่า
ใช่ครับก็จะทำให้สามารถแบบว่าโจมตีได้เลยใน
มิลา
turn ที่ลงง่ายขึ้นนั่นเองครับ
ครับผม มาก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับผมสำหรับ Lost Bullet ครับผม deck นี้นี่แปรสภาพไปได้หลายแบบมากแล้วแต่คนชอบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าใครสนใจที่อยากจะติดต่อสอบถามอยากจะเล่น deck แบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาทางเพจ
ใช่ครับ
CaptainCards ได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
เราเพจนะครับยินดีจะตอบทุกคำถามเลยครับผมเกี่ยวกับการจัด deck
ครับผม
อ่าและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางเรานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด คอนเทนต์แบบนี้จากทางเรานะครับผม
ครับ
ส่วนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบาย